เดี๋ยวกูไปส่ง ที่รัก แฟนกูมาพอดีเลยไปขึ้นรถไป
เฮ้ย รถกูยังว่างอยู่นะเว้ย มาดิ
กูอยากนั่งบีเอ็มมานานแล้วอะ
กูก็อยากนั่งว่ะ
ทำไมเขาไม่ยังนั่งรถเราอะ มันถูกไปใช่ไหม
อย่าคิดมากเลยนะพี่บอส หนูว่ารถเราเนี่ยนั่งสบายกว่าตั้งเยอะ อีกอย่างหนูก็ไม่ได้อยากให้พวกเขาขึ้นมานั่งรถเราอยู่แล้ว มีแค่เราสองคนเนี่ยดีจะตาย
คนธรรมดาซื้อรถ เน้นการใช้งานจริง หรือคำนึงถึงภาพลักษณ์หน้าตาทางสังคม
ปีนี้บริษัทขาดทุนอย่างต่อเนื่องเลยนะ นับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป ฉันจำเป็นจะต้องลดเงินเดือนทุกคนคนละ 2,000 บาท
เดี๋ยวก่อนนะครับหัวหน้า แต่ว่าพวกเราเคยถูกลดเงินเดือนกันไปแล้วนะครับ แล้วถ้าลดอีกเนี่ย ผมจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายค่าผ่อนรถล่ะครับ
ไม่เพียงแต่ลดเงินเดือนนะ แต่จะปลดพนักงานด้วย ถ้ามีปัญหาเนี่ยก็ไปคุยกับฝ่ายบุคคลเอาเอง วันนี้เลิกประชุมแค่นี้
หัวหน้าครับ หัวหน้า อะไรวะ ฮัลโหลครับ 40,000แค่ประกันรถเองทำไมมันแพงขนาดนี้
คุณผู้ชายครับ เบี้ยประกันนี้ตามราคารถของคุณเลยนะครับ
นี่ ถ้าแพงขนาดนี้ทำไมไม่บอกตอนซื้อรถวะ ฮัลโหล
ควรซื้อรถเพื่ออำนวยความสะดวกในชีวิต อย่าให้เป็นภาระที่ต้องแบกรับเด็ดขาด
เงินในบัญชี50,000หายไปไหนหมดอะ
ผมเอาไปซื้อประกันน่ะ ที่เหลือก็ จ่ายค่าผ่อนรถ
ฉันอุตส่าห์ให้คุณเอาเงินไปซื้อรถ แต่นี่มันเงินฉุกเฉินที่ฉันสำรองไว้ ถ้าพ่อแม่ฉันป่วยฉันจะใช้เงินจากไหนอะ
เดี๋ยวผมขอหาวิธีก่อนได้ไหม
หาวิธีเหรอ หายังไงอะกู้เงินออนไลน์แล้วก็ไม่ต้องคืนเหรอ นี่คุณซื้อรถเพราะว่าอยากมีหน้ามีตาในสังคมอะแล้วยังไง ลูกไปเรียนลูกก็ต้องใช้เงิน พ่อแม่ป่วยอีกพ่อแม่ก็ต้องใช้เงินอะแต่ตอนนี้มันไม่มีเงินแล้วจะให้ทำยังไง
ก็ถ้ามันไม่มีวิธีอื่น เดี๋ยวผมออกไปขับแก๊ปเองก็ได้ หัวหน้าครับ ให้ผมไปส่งไหมครับ
วันนี้ฉันว่าฉันจะกลับกับบอสอะ พอดีว่าฉันจะซื้อรถคันนี้อะก็เลยอยากรู้ว่ามันนั่งสบายแค่ไหน บอส วันนี้นายไปส่งฉันได้ไหม
อ๋อ ได้ครับเชิญครับ
กลับก่อนนะแพท
หัวหน้าครับ คือรถผมอาจจะไม่ดีเท่ารถ BM ของแพทริกหรอกนะครับ
ฉันว่านายเข้าใจผิดนะ ตอนนี้คนมากมายเข้าใจผิดกันอยู่2เรื่อง คือ 1 รถหรูเท่านั้นที่จะทำให้มีหน้ามีตา กับ 2 รถราคาแพงต้องดีกว่ารถราคาถูกเสมอ มันเป็นความคิดที่ล้าหลังมากสำหรับฉันนะ การทำธุรกิจสมัยเนี้ยมันก็ต้องดูว่ารถสามารถสร้างผลประโยชน์ให้เราได้หรือเปล่า หนุ่มสาวสมัยนี้ก็เลือกซื้อสิ่งที่เหมาะสม ไม่จำเป็นต้องซื้อของแพง รถนายราคาไม่กี่แสนแต่ก็ใช้งานได้ดีไม่ใช่หรอ
ใช่ครับ ให้ไปส่งที่ไหนดีครับ
แถวๆซอย80ก็ได้
ได้ครับ
โรงพยาบาลครับพี่ ได้ครับ
ไอ้แพทริก ทำไมมาขับแกร็บวะ
อ๋อ พอดี กูอยู่บ้านเบื่อๆเลยออกมาขับแกร็บเล่น โรงพยาบาลใช่ปะ
ที่รัก พี่มาละ
หนูขอโทษนะพี่บอส พี่ก็เพิ่งซื้อรถใหม่อะ แถมยังต้องมาจ่ายค่ารักษาให้หนูอีก ขอโทษนะที่ทำพี่ลำบากไปด้วยเลย
ไม่เห็นเป็นไรเลย พี่ไม่ได้ซื้อรถแพงขนาดนั้นก็พอมีเงินเก็บเหลืออยู่แหละหนูไม่ต้องคิดมากนะ แม้แต่หนูเองแหละ รีบหายนะหายดีเมื่อไหร่แต่พี่จะพาไปเที่ยวหาพ่อหาแม่โอเคไหม
ค่ะ
สำหรับผู้ใหญ่ สิ่งที่สร้างความน่าเชื่อถือไม่ใช่รถยนต์แต่คือเงินในบัญชีเพราะเงินคือหลักประกันเมื่อชีวิตเจอความเสี่ยง
รถผมเพิ่งซื้อมาแค่ปีเดียวเองนะครับทำไมราคามันตกขนาดเนี้ย
รถยนต์เป็นสินค้าสิ้นเปลืองอยู่แล้วค่ะ ต่อให้ขับมาแค่ปีเดียว ซื้อมาวันเดียวราคาก็ตก ตกลงจะขายไหมคะ
ขายครับ
ชาร์จแค่ครั้งเดียวเนี่ยจะไปถึงขอนแก่นเหรอ
อ๋อถ้าไม่ถึงก็หาชาร์จระหว่างทางก็ได้เดี๋ยวนี้ตู้มันเยอะแต่คันนี้ชาร์จเร็วด้วยนะ
ไปค่ะ
ขึ้นรถกันดีกว่า
ฮัลโหล ฮะ แพทริกหย่ากับเมียแล้ว แถมขายรถไปแล้วด้วย เออ
สำหรับคนทั่วไปการซื้อรถไม่ใช่แค่ซื้อยานพาหนะแต่เป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่ที่ส่งผลต่อชีวิต